สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาหาวิธี เปลี่ยนเมนู ภาษา อังกฤษเป็นภาษาไทยบนระบบ Windows 11 นะครับ อันนี้คือของผมเนี่ยเป็นเมนูภาษาอังกฤษหมดเลยนี่ นี่เห็นไหมนี่ก็เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย setting ก็ไหนไหม setting จากการตั้งค่ามันก็เป็น setting อันนี้คือเราจะมาทำการเปลี่ยนเมนู จากอังกฤษเป็นไทยนะครับ โอเคให้เราไปที่ start menu เลยนะครับนี่ start menu นะครับแล้วก็ไปที่ setting นะครับ โอเคนะครับ โอเค ให้เราไปที่ time and language นะครับ จากนั้นก็ให้เราไปที่Time and region นะครับ โอเค นี่มาตรงที่ไทยนะครับ ผมนี่ตรงหมวดไทยนะครับ โอเคก็กด 3 ขีด กดตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ โอเค นี่ไง language pack ก็กดติดตั้งไปเลย กด install เข้าไปเลยนะครับ ผมก็กดเข้าไปนะครับ แต่ของผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ของผมติดตั้ง แต่ต้องรอให้แบบมันยังไงอะรอให้แบบมันติดตั้งเสร็จก่อนนะครับ ถ้าเสร็จแล้วกลับมาเลยนะครับ กดกลับมาเลยนะครับ นี่ ผมได้ทำการติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ จากนั้นก็ให้เรามาที่ตรง Windows Display Language นะครับผมเนี่ย English United States กดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นไทยนะครับ โอเค ผมขออนุญาต ปิดก่อนนะครับ ผมไป โอเค มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงเมนูเห็นไหมจาก This PC เป็น PC เครื่องนี้ จาก Recycle Bin กลายเป็นถัง Recycle เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เนี่ยจาก Search เป็นค้นหา เห็นไหมค้นหาแอปการตั้งค่าและเอกสารเห็นไหมเป็นเมนูไทยทั้งหมดเลยนะครับ โอเค แต่ยังไม่พอทั้งหมดนะครับ นี่มาที่การตั้งค่าอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นก็ไปที่เวลาและภาษาไปที่ภาษาและภูมิภาคนะครับ โอเค นี่เนี่ยเลือกรูปแบบภูมิภาคนะครับ เลือกเป็นไทยนะครับ อ้าวไม่มีก็ทำยังไง เดี๋ยวก่อนนะเลื่อนขึ้นอีกเลื่อนขึ้นอีกนิดนึง นี่เจอแล้วนี่ไงไทยประเทศไทยกดเข้าไปเลยนะครับ โอเค เลื่อนลงมาไปที่การตั้งค่าภาษาใน การจัดการระบบนะครับเปลี่ยนตำแหน่งที่ของระบบ เห็นไหมเนี่ยไทยก็เป็นประเทศไทยเรียบร้อย นะครับ ให้กดที่รุ่นเบต้านะครับ นี่กดเข้าไปแล้วก็กดตกลงนะครับ โอเค จากนั้นก็กดที่คัดลอกการตั้งค่านะครับ โอเค จากนั้นก็กดปั๊บ ปั๊บ โอเค จากนั้นก็ให้เราทำการกด restart ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้สามารถที่จะแบบเข้าใจฟังก์ชันในระบบ Windows เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากการเปลี่ยนภาษาในระบบ Windows 11 นะครับ คือเปลี่ยนจากอังกฤษไปเป็นไทยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นเลยนะครับผมนะครับ โอเค ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ กด Restart ตอนนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ผมหยุดคลิปก่อนเลยนะครับ บายโย